สวัสดีครับ คุณอยู่กับ AofBangnara ครับ ซึ่งวันนี้เราจะสปอยหนังเก่าหนังไทยเรื่องหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะในหมู่คนชอบหนังผีนะครับ นั่นก็คือบุปผาราตรีภาคหนึ่งครับ เริ่มเรื่องก็จะเป็นนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่พยายามจะจีบนักศึกษาสาวในมหาลัยนะครับ ซึ่งเป็นฉากในห้องสมุดนะครับ ที่ตัวพระเอกเองนะ พยายามอธิบายถึงตัวนางเอกของเรานะ ที่ชื่อว่าน้องบุปผานะครับ ซึ่งบุปผาในเรื่องเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนแพทย์ค่อนข้างเรียบร้อยนะ แล้วก็เรียนเก่งมากๆครับ แต่สิ่งที่ตัวพระเอกของเราสังเกตได้ก็คือ เธอไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยหัวเราะนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนในมหาลัยครับซึ่งพ่อนักศึกษาหนุ่มคนนี้หรือพระเอกของเรานั่นเองครับ พยายามที่จะจีบเธอนะ เอาใจเธอสารพัดอย่างนะครับ ไม่ว่าจะซื้อต้นไม้ซื้อของกินนู่นนี่นั่นมาให้นะ แต่ว่าตัวบุปผาเองนางเอกของเราเนี่ยไม่สนใจเขาเลยครับ ในขณะที่เขากำลังท้อแล้วก็เริ่มจะหมดหวังในตัวบุปผาแล้วนะ กะว่าจีบไม่ติดแน่ๆเลยครับ เขาได้ไปเจอบุปผานะที่แห่งหนึ่งครับ บริเวณจุดที่มีการให้อาหารนกนะครับ ไปบุปผาเนี่ยกำลังให้อาหารนกอยู่นะ เจ้าตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ถามว่า น้องบุปผาเนี่ย ทำไมถึงชอบให้อาหารนก น้องบุปผาว่าเออเนี่ยหนูอยากบินออกไปจากที่นี่นะ ถ้าทำบุญกับนกเนี่ยจะได้มีปีกบินเนี่ยเขาบ้างนะ แล้วก็ถามพระเอกด้วยนะครับว่า รถคันนั้นน่ะ รถหรูๆคันนั้นน่ะ ใช่ของพระเอกไหมนะ แน่นอนว่ารถหรูคันนั้นน่ะมันเป็นของพระเอกครับ พระเอกที่ตอนแรกเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวนางเอกน้องบุปผาของเราว่า เฮ้ย เป็นผู้หญิงที่แตกต่างนะ ก็รู้สึกผิดหวังครับว่าน้องบุปผาจริงๆเนี่ยก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะ ที่แบบโอ้โหเห็นผู้ชายมีรถหรูแล้วชอบนะครับ ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็ได้พานางเอกเนี่ยไปขับรถเล่นครับ ซึ่งขณะที่พากลับมายังหอพักเนี่ยพระเอกก็ได้ถามนางเอกนะครับ น้องบุปผาของเราว่าเนี่ยไม่คิดจะถามพี่บ้างเลยเหรอว่าเฮ้ยพี่ชื่ออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบุปผาเนี่ยรู้จักชื่อพระเอกอย่างดีครับ รู้ยันกรุ๊ปเลือดครับ ซึ่งพี่เอกหรือพี่พระเอกของเราเนี่ยก็อึ้งนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหรู้ยันว่ามีแฟนแล้วก็มีกิ๊กเป็นอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยสวยแล้ว แต่ว่าด้วยความ เหี้ยนะครับ ก็คือก็เลยบอกปฏิเสธไปนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยพี่ไม่มีใครแล้วน้องว่ายังไงนะ ซึ่งบุปผาบอกว่า อยากไปทะเลอ่ะ พาไปทะเลหน่อยแล้วกัน ซึ่ง เอกเนี่ยก็รับปากนะครับ อีกวันหนึ่งครับ เอกได้พาบุปผาไปทะเลจริงๆครับ และทั้งสองคนเนี่ยก็ เตียงโยกเลยครับ ต้องบอกว่าไปเป็นการไปทะเลที่เตียงโยกเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเฉลยกันตอนหลังนะครับ ว่าเอกเนี่ยต้องการจีบบุปผาเนี่ยเพื่อเอาวิดีโอไปให้เพื่อนดูเป็นการยืนยันว่าเขาสามารถจีบนักศึกษาแพทย์ที่เรียนเก่งและดูเรียบร้อยคนหนึ่งได้นะ แล้วก็สามารถพามาทำให้เตียงโยกได้นั่นเองครับ ก็คือแลกกับเหล้าเพียงกลมเดียวนะ เป็นเหล้านอกเพียงกลมเดียวนะ เพื่อนก็สรรเสริญเลยครับว่าโอ้โหมึงนี่เหี้ยจริงๆ โอ้โหเก่งจริงๆครับ <laughs> ซึ่งไอเอกเอกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็รู้รู้สึก เหมือนเบื้องลึกแล้วก็รู้สึกผิดนิดหน่อยนะครับที่แบบทำลายชีวิตน้องนักศึกษาที่ชื่อบุปผาคนนี้ครับ ซึ่งหลังจากเอกเนี่ยเมื่อได้น้องบุปผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ทำการตัดการติดต่อครับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะจากที่เคยซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้ไปแขวนหน้าประตูนะก็ไม่เคยเอาไปให้เลยครับทำให้บุปผาเนี่ยเคว้งคว้างเลยทีเดียวครับผิดหวังว่าตัวไอเอกของเราเนี่ยจะเป็นคนดีนะที่ไหนได้ก็มาหลอกนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยค่อนข้างไร้เดียงสาเลยทีเดียวจากคนตั้งใจเรียนก็กลายเป็นมือลอยไม่ตั้งใจเรียนเลยครับซึ่งภาพก็ตัดไปนะครับว่าสองเดือนต่อมาพระเอกเนี่ยได้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็คุยกับพ่อแม่ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยก็จะส่งพระเอกเนี่ยไปเรียนต่อเมืองนอกครับเพราะว่า ได้มีคนดูแลแล้วไปอยู่เมืองนอกเนี่ยได้เปลี่ยนบรรยากาศและได้ไม่ทำตัวเหลวไหลนั่นเองครับฉากต่อมาก็เป็นฉากที่บุปผาเนี่ยลงมาจากคณะนะครับแล้วก็มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งพอนั่งในรถเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อของบุปผานั่นเองครับดูเป็นผู้ชายใจดีครับซื้อปากกามาให้นะแต่สุดท้ายหนังก็มาเฉลยครับว่าลุงคนนี้เนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆของบุปผานะแต่ว่าเป็นพ่อเลี้ยงครับแล้วก็นะกำลังจะขืนใจบุปผาแต่ว่าภาพเนี่ยมีการย้อนนะย้อนไปตอนที่บุปผาเป็นเด็กนะก็ถูกลุงคนเนี้ย ขืนใจนะครับทำให้เรื่องเนี่ยค่อนข้างหดหู่เลยทีเดียวครับว่าบุปผาเนี่ยมีปมตั้งแต่เด็กนะค่อนข้าง ถูกทารุณกรรมทางเพศตั้งแต่เด็กนั่นเองครับซึ่งบุปผาเนี่ยก็พยายามขอร้องพ่อเลี้ยงของตนนะครับว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะคุณลุงคะอะไรเงี้ยอ้อนวอนต่างๆนานาแต่ว่าไอ้ตาลุงเนี่ยก็ไม่ฟังครับจะลวนลามอย่างเดียวครับสุดท้ายบุปผาก็เอาปากกานะที่ไอ้ลุงซื้อปากกาให้แล้วส่งให้ตอนอยู่ในรถเนี่ยจ้วงแทงไปที่หลังคอก็หัวของตาลุงคนนั้นนะครับร้องเจ็บโวยหัวเลยทีเดียวครับก่อนที่จะเอาเข่ากระแทกหน้าแล้วล้มกลิ้งไปนะบุปผาได้ขว้างปากกาทิ้งแล้วก็รีบหนีออกมาครับ หลังจากหนีจากพ่อเลี้ยงมาได้นะครับบุปผาก็กลับมาที่ห้องพักของตนเองนะครับด้วยความที่ช้ำรักแล้วก็มีพ่อเลี้ยงอย่างนี้อีกนี่บุปผาก็เหมือนจะถึงขีดสุดแล้วครับตัดสินใจใช้มีดจะฆ่าตัวตายครับแต่ขณะที่กำลังจะเอามีดกรีดไปที่ข้อมือของตนเองนั้นได้มีโทรศัพท์เข้าครับบุปผาจึงตัดสินใจเดินไปรับโทรศัพท์ก่อนครับซึ่งคนที่โทรมาก็ผิดคาดครับเป็นพี่เอกของบุปผานี่เองครับทำให้บุปผาเนี่ยร้องไห้เลยทีเดียวครับโดยพี่เอกของเราเนี่ยได้บอกว่าอยากจะมาคุยกับบุปผาด้วยนะครับ ทั้งสองได้มานัดเจอกันบนดาดฟ้าตึกครับซึ่งตาเอกเนี่ยก็มาสารภาพครับว่าตนเองได้ทำเรื่องที่งี่เง่าและเลวร้ายมากๆครับก็คือ มาทำลายอนาคตของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเหล้าเพียงคนเดียวครับแล้วก็มาขอให้บุปผาเนี่ยให้อภัยครับซึ่งบุปผาก็ให้อภัยครับซึ่งตาเอกเนี่ยก็บอกเรื่องที่จะไปเรียนต่อที่อังกฤษที่พ่อเขาบังคับเรียนต่อไปที่อังกฤษกับบุปผาด้วยครับซึ่งมาขอให้บุปผาเนี่ยเป็นพี่น้องกับเขาได้ไหม อ่าบุปผาก็ได้ครับได้หมดบุปผาใจดีอยู่แล้วครับ ให้อภัยด้วยแล้วก็ เป็นพี่น้องก็ได้ด้วยแต่แต่ไอ้กิจเนี่ยก่อนจะกลับเนี่ยก็ได้พูดว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็บอกพี่ได้นะพี่พร้อมที่จะช่วยเสมอครับซึ่งบุปผาก็ได้บอกว่า เรื่องเนี้ย จะช่วยน้องได้ไหมแล้วก็เอาของบางอย่างส่งให้ไอเอกอะ <laughs> ซึ่งไอเอกรับมาเนี่ยก็อึ้งแดกครับเพราะว่าบุปผาเนี่ยท้องได้สองเดือนแล้วครับแล้วก็ถามกลับไปด้วยว่าเรื่องนี้จะช่วยน้องได้ยังไงนะซึ่งไอเอกเนี่ยก็เหวอไปเลยแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาปรึกษาคุณแม่ที่บ้านครับเอกเนี่ยขณะที่คุยกับแม่นะครับแม่ก็ได้ถามว่าเฮ้ยได้บอกพ่อหรือยังไอเอกก็บอกเฮ้ยผมไม่กล้าบอกพ่อหรอกครับซึ่งแม่ก็บอกว่าดีแล้วนะแต่ก็ไม่บอกว่าดียังไงแล้วก็ภาพก็ตัดไปเลยครับที่ไอเอกเนี่ยมารับน้องบุปผามาคุยเรื่องการทำแท้งนะครับซึ่งบุปผาจริงๆไม่ได้อยากทำแท้งหรอกครับแต่เอกเนี่ยก็เชื่อ มันน่าจะหลอกบุปผาอีกรอบไม่ใช่น่าจะมันหลอกบุปผาอีกรอบว่าเอ้ยเนี่ยทำแท้งไปก่อนนะได้ไม่เสียอนาคตเรียนให้จบนะพอเรียนจบนะเดี๋ยวทางบ้านเนี่ยจะพาบุปผาเนี่ยไปแต่งงานนะจัดงานแต่งงานให้เลยภายในทันทีเรียนจบปุ๊บแต่งปั๊บนะซึ่งแน่นอนว่าบุปผาก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์ครับไปทำแท้งจริงๆครับกลับมายังห้องนะ ขณะที่กลับมายังห้องเนี่ยนางเอกก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนแอมากๆครับเพราะทำแท้งเถื่อนมานะไอเอกเนี่ยก็พามานอนที่ห้องแล้วก็ลุกกำลังจะออกไปนะซึ่งนางเอกก็ถามว่าจะไปไหนเอกเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่เนี่ยไปซื้อโจ๊กให้นะ ซึ่งก่อนที่มันจะออกจากห้องไปเนี่ยบุปผาได้บอกรักนะซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่สะเทือนใจมากเลยทีเดียวครับเพราะเหมือนจริงๆแล้วบุปผาก็เหมือนจะรู้ครับว่าไอเอกเนี่ยคงไม่กลับมาแล้วแหละเออซึ่งไอเอกเนี่ยก็ไม่กลับมาจริงๆนะมันซื้อโจ๊กไกลมากไปซื้อยันอังกฤษนู่นนะเพราะว่ามันขับรถออกไปเลยนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปเรียนอังกฤษตามที่พ่อมันได้สั่งเอาไว้นั่นเองครับหลังจากที่ผ่านช่วงซีเรียสในหนังแล้วนะครับหนังก็จะ ประมาณว่าปรับอารมณ์นะให้มาดูบรรยากาศของหอพักที่บุปผาอยู่บ้างนะครับซึ่งห้องพักที่บุปผาอยู่เนี่ยก็จะชั้นล่างก็จะมีร้านค้านะครับมีศาลเจ้าที่มีคนมากราบไหว้ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหอนะก็เป็นเด็กแรปชาวบ้านธรรมดานะก็พยายามบอกถึงตัวละครต่างๆนะที่จะอยู่ในเรื่องนี้โดยคร่าวๆนั่นเองครับซึ่งศาลเจ้าข้างล่างเนี่ยก็ ดูท่าทางจะศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวครับปราบผงปราบผีได้นะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เฉลยว่าสุดท้ายเนี่ยศาลเจ้าเนี่ยก็อยู่ในขบวนการต้มตุ๋นของเจ้าของหอพักนั่นเองครับก็คือสร้างเรื่องขึ้นมาว่าให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยหลอกเงินคนที่มากราบไหว้บูชานั่นเองครับ หลังจากนั้นก็เป็นฉากที่เจ๊เจ้าของหอของเราเนี่ยก็ได้ถามกับพี่อ่างนะก็คือยามรับบทเป็นยามในเรื่องนะครับว่าเฮ้ยไอห้องเนี่ยไอห้องหกศูนย์เก้าเนี่ยมันมาจ่ายค่าห้องหรือยังนะประจำเดือนนะซึ่งแน่นอนว่ายังไม่ได้จ่ายนะเจ๊นี่ก็รีบขึ้นไปเคาะที่ห้องเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าบุปผาเนี่ยไม่ได้ตอบกลับ ซึ่งเป็นห้องของบุปผานะ บุปผาไม่ได้ตอบกลับครับ อีเจ๊นี่ก็เลยไอ้ห้องไม่ได้ล็อกนี่เปิดออกไปครับ พอเปิดเข้าไปนี่ก็เป็นกลิ่นเหม็นเลยทีเดียวครับ แต่ว่าถูกล็อกจากด้านใน อีเจ๊เนี่ยเลยไปตามลูกน้องจากข้างล่างเนี่ยให้มาหั่นโซ่ครับ ซึ่งลูกน้องข้างล่างนี่ก็หั่นไปบนไปนะจนโซ่ขาดแล้วก็เข้าไปดูในห้องซึ่งไม่มีใครเลยครับ แต่สักพักนี่ก็ไอ้ลูกน้องหนวดจิ๋มเนี่ยก็กรี๊ดดังลั่นเลยนะว่าเอ้ยเจ๊เรียกเจ๊แล้วว่าให้ไปดูนะ ซึ่งเจ๊เดินไปว่าเฮ้ยอะไรจะตะโกนทำไมวะ ซึ่งสุดท้ายในเจ๊ก็ต้องเห็นสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำนั่นคือร่างไร้วิญญาณของบุปผาที่นอนซบ โถส้วมอยู่นะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มากันนะ ทั้งตำรวจมูลนิธิแล้วก็ไทยมุงนะครับก็มาดูกันนะ ซึ่งหมอก็บอกว่า บุปผาเนี่ยตายเพราะว่าตกเลือดนะ ก็คือเสียเลือดมากเพราะว่าไปทำแท้งเถื่อนมานั่นเองครับ ในขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยกำลังจะเอาร่างไร้วิญญาณของบุปผาที่ห่อผ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกไปจากห้องครับเพื่อไปชันสูตรศพหรืออะไรก็แล้วแต่นะร่างบุปผาเนี่ยได้ดิ้นขึ้นครับทำให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยตกใจมากครับแล้วก็เอ้ยเถียงกันด้วยเอ้ยมึงนี่เขย่าเปล่าวะคนที่คิ้วทางหัวบอกเฮ้ยกูไม่ได้เขย่าพูดจบครับบุปผาเนี่ยตั้งลุกขึ้นนะศพบุปผาตั้งลุกขึ้นนะไอ้สองหน่วยกู้ภัยนั้นวิ่งหนีไปเลยครับซึ่งจะบอกให้ฟังเลยนะครับว่าขณะที่ผมสปอยและดูฉากนี้นะครับผมก็ตกใจเหมือนกัน ดูสิบรอบตกใจสิบรอบอย่าให้เผลอฉากนี้ตกใจแน่นอน ก็เป็นฉากที่ทุกคนข้างนอกเนี่ยก็ตกใจครับแล้วก็ตะโกนถามไอ้สองคนที่วิ่งไปว่าเฮ้ยมึงหนีอะไรกันวะไอ้กู้ภัยก็บอกว่า ผีหลอกเออทุกคนก็ตกใจครับทำพี่ตำรวจของเราผู้กำกับของเราเนี่ยที่แสดงเป็นผู้ตำรวจเนี่ยก็ทำท่าตกใจชักปืนครับแล้วก็บอกให้ตำรวจลูกน้องเนี่ยเอ้ยไอ้น้องเข้าไปเคลียร์กันเลยซึ่งตำรวจลูกน้องเนี่ยขณะที่กำลังเอี้ยวตัวมองไปในห้องก็ประตูในห้องก็ปิดลงปั้งทุกคนตกใจมากครับชาวบ้านแตกตื่นวิ่งเข้าห้องกันหมดเลยครับพอประตูปิดลงเนี่ยพี่ตำรวจเนี่ยก็ต้องการที่จะเปิดประตูเข้าไปอีกครั้งนะครับเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่เมื่อยิ่งพยายามเปิดก็ยิ่งเจ็บตัวครับเมื่อถีบประตูนะก็จะมีตำรวจเนี่ยเจ็บเองนะครับจนสุดท้ายก็ต้องล่าถอยกลับสน.ครับแล้วก็ทิ้งศพไว้ในห้องนั้นนะโดยบอกว่าจะลงบันทึกประจำวันไว้ให้นะทิ้งไว้ดื้อๆเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนในหอพักนี้ครับว่าเฮ้ยมันต้องเป็นผีแน่ๆเลยว่ะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่น่าใช่บางคนก็บอกว่าโหผมไม่เชื่อหรอกเรื่องผีนะซึ่งคนคนที่แบบบอกไม่เชื่อไม่เชื่อเลยนะก็คือน้าเน็กของเรานั่นเองนะตอนนั้นยังหนุ่มยังทรงผมโคตรเท่อยู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าที่หอพักเนี่ยเจ๊แกมีศาลเจ้าที่เป็นแก๊งต้มตุ๋นของเจ๊แกอยู่ใช่ไหมครับซึ่งเจ๊แกก็ยอมไม่ได้ครับที่จะให้หอพักของตนเองมีผีครับแล้วก็มีศาลเจ้าอยู่เนี่ยก็ต้องเอาศาลเจ้าไปปราบสิว่าไม่งั้นคนก็ไม่เชื่อถือไม่มากราบไหว้บูชานะเซ่แก๊งศาลเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้มีวิชาอะไรก็ไม่ได้อยากขึ้นมาปราบหรอกครับแต่ว่าไอ้เจ๊เนี่ยบังคับสุดท้ายเนี่ยแก๊ง ศาลเจ้าเนี่ยก็ต้องขึ้นมาครับโดยประทับร่างทรงเป็นเทพไซอิ๋วครับเทพไซอิ๋วได้เข้าไปในห้องของบุปผาคนเดียวครับขณะที่กำลังไล่ลำอยู่ในประตูได้ปิดลงครับทำให้เทพไซอิ๋วของเราเนี่ยตกใจได้แล้วก็กระบองร่วงลงครับขณะที่กระบองร่วงลงเนี่ยก็ได้มองหากระบองแล้วกระบองหายไปไหนวะสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็รู้ตัวแล้วครับว่าหืมอย่าบอกนะกระบองแม่งอยู่ที่ศพบุปผาครับเจ้าตัวเอี้ยวตัวไปแล้วลุ้นไปครับว่ากระบองอ่ะไม่อยู่ตรงนั้นทีเถอะสุดท้ายเนี่ยกระบองแม่งอยู่ที่นั่นจริงๆครับ เจ้าตัวนี่รู้แล้วครับว่าหืมกูโดนแน่เลยครับเสียววาบครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคนน่าสติแตกแล้วนะขณะที่เจ้าตัวเนี่ย กำลังเดินไปนะครับเพื่อจะหยิบกระบองไซอิ๋วที่อยู่บนเตียงข้างศพบุปผานะครับไอ้ลูกน้องข้างนอกนะเพื่อนที่อยู่ศาลเจ้าด้วยกันได้เคาะประตูด้วยว่าให้เปิดหน่อยเจ้าตัวตกใจแล้วถอยกลับมาครับแต่พอรู้ว่าเป็นเพื่อนเนี่ยก็ผ่อนคลายขึ้นแล้วก็เดินไปหยิบกระบองขณะที่เดินไปหยิบกระบองนี่แหละครับอื้อหือบุปผาได้พุ่งเข้ามาจับมือไว้ครับทำให้เทพไซอิ๋วของเราเนี่ยตกใจวิ่งเตลิดออกมาจากห้องครับแล้วก็หนีออกไปครับทำให้แก๊งไทยมุงเนี่ยวงแตกไปด้วยครับอีเจ๊วิ่งตามไปติดๆครับอ้อผมลืมไปนะก่อนที่เทพไซอิ๋วเนี่ย จะไปหยิบกระบองเนี่ยตอนที่เอี้ยวตัวไปเห็นกระบองแล้วเนี่ยมันมีฉากอยู่ฉากหนึ่งครับที่เพื่อนๆเนี่ยต้องตั้งใจดูครับเป็นฉากที่บุปผานอนอยู่ข้างกระบองแล้วบุปผาก็ดีดตัวขึ้นมาครับ ผมนี่ตกใจพอๆกับฉากที่ดีดตัวตอนกู้ภัยไปเอาศพเลยนะครับซึ่ง ไม่ใช่เรื่องจริงครับเทพไซอิ๋วของเราคิดไปเองนะครับอ่านี่ผมแถมให้นะครับผมฉากตัดมาที่แก๊งศาลเจ้าครับคนที่ประทับร่างทรงเป็นไซอิ๋วเนี่ยชื่อแมวนะครับแมวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตนเนี่ยเป็นศิษย์มีครูเหมือนกันนะครับซึ่งครูเนี่ยรู้วิชาและเป็นครูที่เก่งในระดับหนึ่งตัวจริงเลยนะครับจึงบอกเจ๊ว่าเนี่ย สนใจไปจ้างครูปราบผีไหม ครูคนนี้เนี่ยเขาเก่งจริงๆนะสุดท้ายเจ๊ก็ตกลงครับให้ไปตามมา เพราะครูคนนี้ก็ได้มาจริงๆนะครับหมอปราบผีคนนี้นะครับเมื่อมาถึงเนี่ยก็ขึ้นไปที่ห้องบุปผาเลยนะครับแล้วก็ได้ทำการทำพิธีครับเพื่อจะปราบบุปผาแต่สุดท้ายเมื่อขณะที่ทำพิธีอยู่นะครับกลับสู้บุปผาไม่ได้ครับแล้วโดนบุปผาเนี่ยเอามีดหมอเนี่ยแทงหลังกลับมาด้วยครับแก๊งครูปราบผีหมอผีทั้งหลายเนี่ยก็วิ่งหัวซุกหัวซุนออกมาจากหอพักครับแต่คราวเนี้ยบุปผาเนี่ยผีบุปผาของเราเนี่ยฟิวขาดแล้วครับแล้วก็ โมโหนะไล่หลอกคนในหอพักนะครับ หลอกลูกน้องเจ๊นะผมบอกเลยว่าฉากหลอกลูกน้องเจ๊นะไอ้พวกศาลเจ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฉากที่คลาสสิกและน่ากลัวมากครับฉากนี้ใครฟังสปอยแล้วอยากดูเนี่ยไปดูเลยครับน่ากลัวจริงๆฉากนี้ แล้วก็บุปผาเนี่ยไล่หลอกเจ๊ด้วยนะไอ้เจ๊เจ้าของหอพักเนี่ยตามไปยันห้องครับผัวของเจ๊เนี่ยต้องท่องคาถานะเจ๊นี่บ้าไปเลยครับ หลังจากจบฉากสุดหลอนที่บุปผาเริ่มจะหลอกคนในหอพักแล้วก็ตัดภาพมาที่บ้านของเอกครับซึ่งเอกเนี่ยโทรมาหาแม่ครับทำให้เราได้รู้ว่าเอกที่ไปเรียนต่อเมืองนอกนั้นก็สภาพไม่ได้ดีขึ้นเลยครับสภาพแย่ลงนะเหมือนคนไม่สบายครับซึ่งพ่อของเอกที่มาคุยกับแม่ของเอกในฉากต่อมาเนี่ยก็ได้เฉลยว่าเอกเนี่ยติดยาอย่างหนักครับและรวมถึงขั้นต้องน็อกและพาไปโรงพยาบาลนะครับเป็นเหตุผลที่จะพาเอกเนี่ยกลับจากอังกฤษมาอยู่ไทยครับภาพตัดมาที่แก๊งศาลเจ้าครับซึ่งก็ทนความหลอนความเฮี้ยนของบุปผาไม่ไหวหนีกลับบ้านนอกไปในที่สุดครับตกดึกครับพ่อเลี้ยงของบุปผาเนี่ยได้เข้ามาหาบุปผาครับเพราะไม่รู้ว่าบุปผานี่ตายแล้วครับพอเข้าไปเจอบุปผาก็ทำการจะข่มขืนเช่นเคยครับมีการทำร้ายร่างกายชกไปที่หน้าของบุปผาครับหน้าของบุปผาเนี่ยเลือดออกเล็กน้อยจากเลือดออกเล็กน้อยกลายเป็นหน้าเน่าหน้ายับไปเลยครับพ่อของบุปผาตกใจครับ ลุกขึ้นมานะจากเตียงนะครับแต่ว่าก็มองไปด้วยความสงสัยครับแล้วพอบุปผาเด้งตัวลุกขึ้นมาเนี่ยพ่อของบุปผาชาร์จแล้วโอ้โหนี่มันผีนี่ว่า ก็วิ่งหนีออกจากห้องครับพยายามมาขึ้นลิฟต์ฉากที่ขึ้นลิฟต์นี่ต้องบอกว่าน่ากลัวโคตรครับสุดท้ายเนี่ยพ่อของบุปผาเนี่ยวิ่งหัวซุกหัวซุนลงมาจากหอพักครับแล้วขึ้นรถเพื่อจะหนีครับขณะที่หนีก็ถือคือพระที่ห้อยคอเนี่ยก็จับขึ้นมาแล้วท่องบทสวดไปด้วยครับสักพักเนี่ยมีเสียงคนท่องบทสวดแทรกนั่นคือเสียงของบุปผาที่นั่งมาในรถด้วยนั่นเองครับ บุปผาได้ทำการบีบคอพ่อเลี้ยงตนเองนะครับจนรถเสียหลักคว่ำนะพ่อเลี้ยงของบุปผานี่ตายครับในฉากนี้ต้องบอกว่าฉากสุดท้ายเนี่ยขณะที่รถของบุปผาพ่อของบุปผาคว่ำในกล้องของกองถ่ายเนี่ยก็กลิ้งไปกลิ้งมาเลยทีเดียวครับหลังจากบุปผาได้ฆ่าพ่อเลี้ยงไปแล้วครับก็ทวีความเฮี้ยนมากขึ้นครับคนที่ไม่เชื่อใน ในเรื่องของผีบุปผาหรือใครที่คิดจะลองเนี่ยที่บุปผาหลอกซะเยี่ยนครับแต่ละฉากที่มาหลอกเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูคนเดียวตอนดึกๆเนี่ยไม่ว่าจะดูกี่ครั้งเนี่ยก็ทำให้ตกใจทุกครั้งที่มีฉากที่ทำให้ตกใจจริงๆครับใครอยากหัวใจเต้นแรงเนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยฉากเนี่ยคอมโบรัวๆเช้ามาขณะที่เจ๊เนี่ยกำลังนั่งหมดหวังนะครับในการไล่ผีบุปผาก็มีบาทหลวงเข้ามาสองคนครับที่จะมาอาสาปราบผีให้ครับแต่สุดท้ายหมอผีฝรั่งครับก็เอาบุปผาไม่อยู่ครับคนละศาสนากันนะแถมรวมบุปผาอ้วกใส่แบบผีฝรั่งเลยนะสุดท้ายสองบาทหลวงคนนี้กูหัวซุกหัวซุนหนีไปอยู่ดีครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับตัดมาที่ฉากหนึ่งครับที่เอกเนี่ยได้กลับมาที่ไทยเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้มาซื้อโจ๊กตรงหอที่บุปผาอยู่ด้วยนะขณะที่ซื้อโจ๊กก็ได้คุยกับสาวสวยที่ร้านโจ๊กแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบเล็กน้อยนะครับแล้วก็ก่อนที่สองคนนี้จะจากกันซึ่งเอกเนี่ยก็มุ่งหน้าไปหาบุปผาเลยทันทีครับซึ่งบุปผาเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหมครับแต่เอกเนี่ยพอไปที่ห้องบุปผาบุปผาก็เปิดมารับปกติครับทั้งสองได้นั่งคุยกันครับถามถึงว่าเอ้ยพี่เอกเนี่ยจะกลับไปอังกฤษอีกไหมนะเอกก็มาขอโทษแล้วก็คุยพูดคุยกันไปกันมาครับจน เป็น ตัดไปที่เอกเนี่ยตื่นมาตอนเช้าครับบุปผาก็หายไปแล้วนะเอกก็ได้ลงมาสระผมที่ร้านสระผมที่หอพักนี้ครับขณะที่เอกเนี่ยได้ไปสระผมที่หอพักนี้ครับเจ๊กระเทยสองคนก็ถามเอกใหญ่ครับว่าเอ้ยมาทำอะไรเนี่ยเอกก็บอกว่าอ๋อผมมาหาน้องครับไอ้พวกนี้ก็แซวครับปากสว่างด้วยครับว่าน้องหรือแฟนได้มาหาใครที่ห้องไหนเอกก็บอกว่ามาหาน้องที่ห้องหกศูนย์เก้าไอ้พวกนี้ก็ขำคิกคักว่า <laughs> ล้อเล่นหรือเปล่าแหมอามหรือเปล่าเนี่ยห้องหกศูนย์เก้าเนี่ยผีดุนะไอ้เจ๊เจ้าของร้านก็พูดใหญ่ครับบอกโอ้ยเนี่ยผีโคตรเฮี้ยนเลยห้องเนี่ยมันน่าจะตกเรือตายแต่ทำแท้งเถื่อนมาเนี่ยโอ้ยสาดเสียเทเสียครับซึ่งเอกเนี่ยก็เหมือนไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับแล้วก็กลับมายังห้องนะขณะที่กลับมาในห้องเปิดห้องมาเนี่ยก็เจอเลื่อยอันนึงครับเอกก็มองไปยันเลื่อยแต่ก็ไม่ได้สนใจเดินเข้าไปในห้องต่อครับเมื่อเอกเดินถึงห้องนอนเนี่ยก็ได้ยินเสียงของน้ำครับเอกจึงค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำนะสาวของหนังเนี่ยก็เริ่มเร้าแล้วครับให้เกิดความน่ากลัวแต่ที่แท้ครับก็เป็นแค่น้ำที่ไม่ได้ปิดครับเอกได้ปิดก๊อกอ่างล้างหน้าแล้วแล้วก็เดินกลับมาที่เตียงครับล้มตัวนอนลงครับล้มตัวนอนลงเจ้าตัวเหมือนยังไม่ทันได้หลับได้แป๊บเดียวครับก็มีเสียงเคาะที่ตู้ครับทำให้เอกเนี่ยตกใจมากแล้วมองมาที่ตู้ครับมองไปสักพักเนี่ยก็มีศพพุ่งมาจากตู้นะแต่ผมบอกเลยต้องไปดูของจริงนะดูหนังเลยถ้าอยากดูฟังสปอยแล้วอยากดูอย่าไปลืมดูเลย แม่งโคตรน่ากลัวฉากนี้ผมจะไม่บอกว่ามันหลอกอะไรบ้างนะพอเกิดผีฉากผีหลอกพวกนี้แล้วเนี่ยเอกก็ตกใจตื่นอีกทีครับเพราะว่าบุปผาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็ถามว่าเอ้ยพี่ตกใจอะไรเหรอพี่เป็นอะไรเหรอนะเอกก็เหมือนว่าโอ้โหกูฝันไปนี่หว่าเมื่อเอกตื่นขึ้นแล้วเจอกับบุปผาเนี่ยทั้งสองก็ได้คุยกันเพียงเล็กน้อยครับก่อนที่บุปผาจะขอตัวไปซื้อของข้างล่างครับทิ้งเอกให้อยู่ที่ห้องคนเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบุปผาเนี่ยไม่ได้ไปซื้ออะไรข้างล่างหรอกครับแต่จะไปจัดการเจ๊ปากสว่างกระเทยสองคนที่ร้านเสริมสวยที่เอกไปสระผมนั่นเองครับว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของกูนะก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วขี้โหดตดหายกันไปครับฉากนี้ข้ามมาที่ฉากของเอกครับที่โทรไปหาพ่อครับแต่ดูเหมือนพ่อจะไม่ยอมคุยกับเอกด้วยครับซึ่งมันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ๆครับตัดมาที่ฉากที่เอกเนี่ยตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่กับบุปผาครับซึ่งไอเอกเนี่ยก็จ้องมองบุปผาสักพักก็เหมือนจะมีอารมณ์ครับขณะที่ลูบไล้บุปผาอยู่ก็ได้ตาก็ไปจ้องที่ตาบุปผาเพราะว่าบุปผาเนี่ยตื่นอยู่นะแล้วก็จ้องมองหน้าที่เขม็งเลยครับไอเอกก็ต้องการที่จะจัดการต่อเลยนะครับต้องการจะมีซัมติงอะไรกับบุปผานั่นเองครับแต่บุปผาเนี่ยได้ปัดออกครับแล้วก็บอกกับเอกว่าเฮ้ยเนี่ยจะอยู่กับหนูได้ไหมถ้าเกิดเราไม่มีอะไรกันเอกก็บอกว่าอ๋อได้สิแล้วก็เดินออกไปเลยนะบุปผาถามจะไปไหนเอกก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปซื้อโจ๊กไปซื้อโจ๊กอีกแล้วครับท่านเมื่อเอกลงไปถึงร้านโจ๊กเนี่ยก็ได้ไปเจอกับอาหมวยครับลูกสาวคนสวยร้านโจ๊กนั่นเองครับซึ่งอาหมวยเนี่ยก็มาให้ท่าเอกครับซึ่งเอกเนี่ยพูดง่ายว่ามีอารมณ์อารมณ์ค้างจากบุปผาอยู่แล้วครับลงมาเจอไอ้นี่ให้ท่าครับก็เรียบร้อยครับพาไปโรงหนังครับโรงหนังร้างนะไปเก้าอี้โยกที่นั่นครับก่อนจะขึ้นกลับไปหาบุปผาครับเมื่อถึงห้องครับบุปผาก็ถามทันทีครับว่าไหนล่ะคะโจ๊กนะซึ่งเอกเนี่ยก็ปิ้นไปครับว่า ร้านโจ๊กมันปิดนะแต่สุดท้ายเนี่ยบุปผาก็ลงมาที่ร้านโจ๊กเองเลยครับบุปผาลงมาที่ร้านโจ๊กเนี่ยก็เจอกับอาหมวยคนสวยของเราเลยทีเดียวครับแล้วก็ซื้อโจ๊กขึ้นไปด้วยครับพอซื้อโจ๊กขึ้นไปยันห้องเนี่ยก็ตัดภาพมาที่เอกเนี่ยนอนอยู่นะแล้วก็บุปผาเนี่ยกำลังถอดกางเกงครับเอกนี่ก็อืมโชคดีจริงๆเลยเว้ยบุปผาแม่งกำลังจะทำอะไรเราว่าก็ให้ผู้ชมเดากันเองนะครับขณะที่เอกเนี่ยกำลังสบายใจคิดว่านางเอกเนี่ยจะทำซัมติงอะไรให้นะครับก็กลับกลายเป็นว่านางเอกเนี่ยได้ชูถ้วยโจ๊กขึ้นมาครับแล้วก็ถามว่าชอบอะไรร้อนไม่ใช่เหรอเนี่ยโจ๊กร้อนๆเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ลาดไปที่ ปิกาจูนะของพี่เอกของเรานะซึ่งพี่เอกของเราเนี่ยก็ดิ้นพรวดพราดด้วยความเจ็บปวดทันทีครับแต่ก็ดิ้นไม่รอดนะเพราะว่ามือเนี่ยถูกผูกเอาไว้ครับภาพตัดมาที่เจนะครับกับอ่างนะพี่อ่างนะพี่ยามของเราเนี่ยได้มาล็อกห้องนะที่ว่างแล้วนะครับเพราะว่าคนเนี่ยหนีออกไปจากหอพักหมดครับมันเฮี้ยนเกินไม่ไหวครับก็ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยครับได้ยินเสียงประตูตึ้งตึ้งตึ้งครับจึงชะโงกหน้าไปดูที่ห้องหกศูนย์เก้าครับภาพที่เห็นก็คือพระเอกของเราเนี่ยพี่เอกของเราเนี่ยได้ดีดตัวออกมาที่หน้าห้องและล้มตัวลงครับขอความช่วยเหลือครับแต่ก็ถูกดึงกลับไปในห้องครับแล้วก็มีบุปผาเนี่ยที่เป็นผีน่ากลัวมากนะวิ่ง ผมบอกเลยถ้าวิ่งเนี่ยคุณไปดูเองเลยแม่งสยองจริงเป็นกูกูกูวิ่งนะเจ๊กับพี่อ่างของเราเนี่ยก็ได้วิ่งลงมาข้างล่างครับมาตั้งตัวที่ห้องข้างล่างนะห้องเคาน์เตอร์นะครับขณะที่กำลังคุยกันเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นครับซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็น่าจะเป็นคนรู้จักกับเจ๊นะซึ่งติดต่อเรื่องหมอผีให้ได้ครับเจ๊แกก็มีความมั่นใจมากว่าอีบุพาเขาเนี่ยเจอหมอผีตัวจริงแน่หลังจากเจ๊พูดจบเนี่ยก็ตัดมาใช้ฉาก สยองเลยนะครับซึ่งเป็นฉากที่บุปผาเนี่ยเลื่อยขาพี่เอกของเราอยู่ครับร้องโหยหวนเลยทีเดียวฉากต่อมาครับเป็นฉากที่น้องหมวยร้านโจ๊กของเราคนสวยนะอยู่ๆก็มาที่ห้องหกศูนย์เก้าเฉยเลยครับมาเคาะเคาะห้องนะกะว่าจะมาหาพี่เอกละมั้งแล้วก็ขณะที่ยืนอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงพี่เอกเนี่ยร้องให้ช่วยนะครับประตูก็เปิดออกเองครับน้องหมวยก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรก็เดินเข้าไปในห้องครับก็ไปเจอเอกเลยที่ถูกตัดขาเลือดนองเลยครับหมวยก็ตกใจครับเฮ้ยนี่ใครทำกับพี่เนี่ย แล้วก็รีบเข้าไปช่วยนะพยายามจะแก้มัดนะขณะที่กำลังช่วยเนี่ยก็ผีบุปผาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับแล้วก็เข้าสิงน้องหมวยทันทีน้องหมวยลงไปชักดิ้นๆเลยครับขณะที่น้องหมวยลงมาชักเนี่ยข้างล่างหอเนี่ยหมอผีโคตรหมอผีของเรื่องเนี่ยได้มาถึงแล้วครับเป็นหมอผีที่ดูน่าเชื่อถือเลยทีเดียวครับกำลังจะขึ้นมาปราบบุปผาครับพอหมอผีได้มาแล้วภาพก็ตัดมาที่น้องหมวยครับน้องหมวยคนสวยเราเนี่ยที่โดนบุปผาสิงเนี่ยแม่งกำลังเลื่อยขาตัวเองซะงั้นครับเลื่อยขาไปเลื่อยขามาโชคยังดีครับหมอผีมาถึงที่ห้องก่อนครับในขณะที่บุปผากำลังสิงร่างน้องหมวยแล้วก็เลื่อยขาตัวเองนะประตูห้องได้เปิดขึ้นครับบุปผาเองก็เหมือนจะเอะแบบตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยประตูห้องเปิดได้ยังไงวะหันไปดูครับขณะที่กำลังจะลุกขึ้นเหมือนจะไปดูเนี่ยก็ถูกเหมือนมนต์สะกดบางอย่างครับทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นได้ครับไม่สามารถจะลุกออกจากตรงนั้นครับเมื่อหมอผีปรากฏตัวเข้ามายันห้องเนี่ยก็ได้ให้ลูกศิษย์ของของตนเองทั้งสองคนเนี่ยล็อกอาหมวยไว้นะที่โดนบุปผาสิงนะแล้วตนเองเนี่ยก็เข้าไปในห้องก็เจอกับพี่เอกนะซึ่ง หมอผีเนี่ยได้เอาผ้าแดงเนี่ยเดินไปคุมพี่เอกดื้อๆเลยครับอยู่ดีพี่เอกดิ้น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 นะแล้วก็เหมือนจะหมดสติไปครับแล้วก็ตรงไปที่ตู้เสื้อผ้านะครับเปิดตู้เสื้อผ้ามาแล้วก็เอายันเนี่ยไปสะกดไว้ที่ศพของบุปผานะบุปผาที่สิงอาหมวยอยู่เนี่ยก็หมดฤทธิ์ในทันทีครับคือว่าให้เห็นเลยไปว่าโคตรเก่งของจริงนะหลังจากนั้นเนี่ยหมอผีก็ได้เอาอาหมวยเนี่ยมาส่งให้เจ๊และเจ๊ก็ได้พาไปพักที่ห้องพยาบาลนะเหมือนว่าพาไปทำแผลข้างล่างก่อนนะครับภาพตัดมาที่ทั้งหมดเนี่ยเอาศพขึ้นรถแล้วนะครับแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับเอาศพที่มียันติดอยู่บนหัวเนี่ยพาดไว้บนกระบะนะแล้วก็ขับรถไปแรงมากครับโดยอาเจเจ้าของหอเนี่ยเป็นคนขับครับขับไปได้สักพักเดียวครับยันก็ต้องหลุดกะหลุดออกไปครับเพราะว่าลมพัดแรงมากนะมึงเอาศพขึ้นกระบะโต้งๆแล้วเอาหัวพาดไปด้วยเออสุดยอดจริงๆขณะที่ยันหลุดไปแล้วลูกน้องก็ได้พยายามเตือนหมอผีหัวหน้าของตนเองนะครับว่าเอ้ยยันหลุดไปแล้วหัวหน้าของตนเองก็หันไปเฮ้ยอะไรวะหันมาอีกทีอ้าว เจ๊ที่ขับรถในกลายเป็นบุปผาไปแล้วครับแล้วบุปผาก็หักรถหักพวงมาลัยรถเนี่ยให้ไปชนกับรถอีกคันนี่ก็ชิบหายกันทั้งคันเลยครับงานนี้ ภาพตัดมาที่อาหมวยคนสวยของเราครับก็ได้ทำพยาบาลที่เข่าแล้วนะทำการปฐมพยาบาลที่เข่าแล้วที่ถูกเลื่อยนะครับก็เห็นกับพี่เอกเนี่ยนอนอยู่นะก็ยังโดนผ้าแดงคลุมอยู่ครับเจ้าตัวนี่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนเป็นห่วงนะก็เลยโทรไปหาพ่อของเอกครับซึ่งฉากนี้ก็เป็นการเฉลยครับว่าพ่อของเอกนี่ก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยมีคนโทรมาหาผมเยอะแยะหมดเลยคุณก็โทรมาอยู่นั่นแหละผมจะบอกอะไรให้นะลูกผมมาตายไปตั้งนานแล้วซึ่งอาหมวยได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจครับแล้วก็เดินไปเปิดผ้าแดงแล้วก็ได้พบว่าเอกเนี่ยเป็นศพเน่าซะแล้วครับเจ้าตัวก็กรี๊ดเป็นบ้าเป็นบอไปเลยครับภาพก็ตัดไปที่บุปผาเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในห้องครับบุปผาที่นั่งอยู่ในห้องครับก็ได้เดินออกจากห้องแล้วก็มาเจอกับเอกครับเอกที่ถูกตัดขาขาดแล้วครับนั่งรออยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ค่อยคลานมาหาบุปผาครับแล้วทั้งของทั้งสองคนเนี่ยก็ได้อยู่ด้วยกันในที่สุดครับภาพตัดมาข้างล่างครับหอพักแห่งนี้ก็เหมือนหอพักร้างไปซะแล้วครับทุกอย่างดูเงียบงันครับแล้วก็มีอาหมวยเนี่ยที่กลายเป็นคนบ้าไปซะแล้วครับน่าเสียดายจริงๆครับปิดฉากตำนานบุปผาราตรีภาคแรกเพียงเท่านี้ครับเล่าติดขัดอะไรไปต้องขออภัยด้วยครับผมต้องบอกว่าสำหรับท่านที่อยากได้อรรถรสฟังสปอยแล้วบอกว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วต้องไปดูจริงเนี่ยผมต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยมีหลายฉากที่น่าสนใจแล้วก็มีฉาก jump scare ที่ทำให้เราตกใจเนี่ยหลายฉากมากๆและแต่ละฉากเนี่ยโคตรจะน่าจดจำเลยครับรับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับความสนุกไปเต็มๆกับหนังเรื่องนี้ครับน่าดูจริงๆครับทนดูหน่อยนะถ้าดูคนเดียวไม่ไหวก็ ไปดูหลายๆคนแต่สำหรับคนที่ขวัญอ่อนผมก็แนะนำว่ามันเป็นหนังผีตลกที่ตลกแค่บางฉากที่เหลือน่ากลัวชิบหายเลยผมยังกลัวผมนี่ยังกลัวผมยังโคตรกลัวเลยครับย้ำคำนี้เลยครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาอ่าสปอยเรื่องอะไรเนี่ยก็ ค่อยว่ากันนะเพราะผมเนี่ยไม่ค่อยว่างนะก็ยังย้ำคำนี้อยู่แต่ผมก็จะพยายามทำทำให้มันสุดทางเท่าที่จะทำได้นะอนาคตผมก็อาจจะไปทำนู่นทำนี่ มั่วตัวไปหมดช่องผมนะ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำนะช่องผมมั่วไปหมดแล้วแต่ยังไงก็อย่าลืมไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็พอแล้วครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยครับผม